ก่อนก็มาจับโวยพี่น้องชาวบ้านกับหมู่นี่ก็มาช่วยกันโวยตัวเจ้า
ไม่ให้มาวางเพราะว่าอย่างนั้นเนาะ
ลูกบางออกเข้าเราก็ออกไปอยู่ต้ม
นั่นคือให้สาสูนของมาตัวเขากันเนาะ ครับก่อนเนาะเอาผมหูเนาะก่อนไปก่อน ว่า ครับผมเป็น20แล้วมาตัวที่เป็นมาป้องกันเหตุก่อน นี่ให้30มาพร้อมกันเพื่อมีอย่างเนาะ ทำเป็นหลักฐานไว้ก่อน ถ้ามันมีอย่างมันเกิดจากอุบัติเหตุก็ระหว่างไปเนาะ ไป เป็นไฟฟ้าลัดวงจรก็หรือว่าอย่างก็ว่า แต่เบื้องต้นนี้ เราจะสาธุมาตรวจเหตุ
อันนี้ก็พอจะอันประเมินได้ก็เจ้าความเสียหายประมาณไหนอะค่ะ
ผมประเมินได้ครับผมเป็นช่างเนาะมันต้องงูช่างงูอย่างพวกนะครับ
เจ้า
เนาะ เรื่องประเมินค่าเสียหายนะครับ
เจ้า
มันต้องคนชำนาญเนาะคนที่ว่านั่นเนาะผมเนี่ยมันได้เป็นช่างผมเก่ง ประเมินได้ครับ